มัวมาถือตัวถือตนอยู่อย่างนี้แล้วเมื่อไหร่มันจะละจะปล่อยจะวางจะสละจะสลัดล่ะ แบกกันมากี่ภพกี่ชาติแล้วครับ จะตายอีกกี่ภพกี่ชาติ ถ้าเรามีสติมีสัมปชัญญะอยู่นี่จะสละสลัดจะปล่อยหรือจะวาง หรือจะมาแบกมาหอบมาหามเบา ศีลข้อที่สองเมื่อไหร่จะรักษากันได้ อทินนาทานาน่ะนะ ถือเอาของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้มันแต่เป็นเพียงมหาพูดเป็นกองสมมติ รู้ว่ามันเป็นของว่างไหมในตัวเราเนี่ยมันไม่มีอะไร วางสมมุติมันถึงจะเป็นมันจะเป็นวิมุตติขึ้นมาได้เข้าใจไหม มันอยู่ใกล้ๆกันนั่นน่ะมันแยกกันยาก